ពីអ្នកបងអ្នកណាជួបចំណាំង
เหมือนเขาเตือนได้แบบ
ពីអ្នក បងអ្នកណាជាមចាំងបេះដូងអូនពីអ្នកបងអ្នកណា
อ่ะลอก ทิ้งไว้นานไม่ได้นะเนี่ยถ้าทิ้งเป็น ช่างสีบางเจ้านะทาเสร็จไม่ไม่ยอมลอกออกหรอก พอลอกทีหลังปุ๊บ
ติดเลย
มันติดขอบเนี่ยเป็นด่างๆแบบคราบกาวมันติดขอบต้องมาไล่เช็ดไล่อะไรเยอะแยะหมด สวัสดีครับผมกอยโฟร์แมนเป็นไง รู้ไหมทำไมถึงเราถึงต้องกันแบบนี้
ไม่รู้ทำไม
ช่างสีขี้เมาไงรู้จัก <laughs> รู้จักช่างช่างสีขี้เมาวะ เออเพื่อให้มันตรงไง อืมใช้กระดาษกาวให้มันตรง บางคนเนี่ยเขามั่นใจตัวเองมากเลยครับช่างสีนี่เขามั่นใจมากเลยเขาว่ากันกันตรงเลยใช่ไหมตาเจียน เออคือกันแล้วตรงเลยอ่ะประมาณนั้น อืม
ก็กันก็ตรงนี้
เอามือสั่นไงมือสั่นงึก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 อยู่ เออกันให้ตรงนั่นแหละ
เอาเลยเบาะด้วยกับบัดวิ่ง โอ้ที่ โอ้ที่
อะไร เอาดิทำไม่ดีงูฉกด้วย โอ
ไอ้
้
ไม่รู้จะโดนกี่รอบไปงูตัวนี้
ไม่เคยเข็นทีไอ้งูตัวนี้นะ
เพิ่งจะพูดว่า เอาสีดำมาพายล้อง
อ่ะการให้จบ ทำแต่คลิปตลกก็มันก็จะไม่มีสาระไงวันนี้เราเอาสาระมาฝากนะครับ เอาให้มีสาระหน่อยดิ แต่ก็ติดตลกเหมือนเดิม <laughs> เออติดตลกเหมือนเดิม โอ้เอาเอาเอามีสาระหน่อย
หมดพอดีเลย
อืม ใครมั่นใจว่าตัวเองทำเก่งก็ไม่ต้องกันนะอันนี้เราแบบสาธิตให้ดูเออนั่นแหละแปะมาเออ เพื่อไม่ให้มันเลอะขอบปีเนียมไง เต็มที่ครับหลังจากที่เราแปะเสร็จแล้วก็ทาได้เลยไม่ต้องกลัวเลอะใช่ไหมเพราะว่ากันไว้แล้ว เออ อื ม เอาให้สุดขอบนี่นะแผงนี้นะ เนี่ย นะ มันเลยเป็นด่างให้มันให้มันคือทาสีเราต้องทาจบคือจบแค่บล็อกนี้ถ้าทาปุ๊บสีเก่าสีใหม่มันจะไม่เท่ากัน ถ้าอันนี้มันจะมันจะมองไม่รู้เพราะมีสีดำกั้นอยู่ เอออย่างเงี้ยถ้าเลยเลยมาปุ๊บเวลามันแห้งปุ๊บเนี่ยจากสีเก่ากับสีใหม่อ่ะ มันจะมองคนละสีกันอันนี้อันนี้ก็ทาทายาวไปให้สุด อันนี้อันนี้ใช้สีดำกันเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออ เวลาทาสีอ่ะอันนี้มันมีเนี่ยกั้นอยู่มันถือว่าโอเคละเราก็ทาให้มันสุดเป็นกรอบมันมันเลอะตรงไหนก็สุดแค่กรอบ ห้ามทามาครึ่งหนึ่งนะถ้าครึ่งหนึ่งนี่มองจะเป็นด่างเก่าใหม่เลย หลังจากเราทาเสร็จแล้วก็แกะได้เลย แต่ร้อนมันหมาดก่อนอันนี้มันมันหมาดแล้วตรงเนี้ยเราก็ไล่แกะหลังจากที่มันมันหมาดปุ๊บเราก็ไล่ แกะเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยปุ๊บเนี่ยบางทีไอ้กาวตัวเนี้ยจะติดขอบอลูมิเนียม มันจะเป็นคราบอลูมิเนียม เออ อ่ะลอก ทิ้งไว้นานไม่ได้นะเนี่ยถ้าทิ้งเป็น ช่างสีบางเจ้านะทาเสร็จไม่ไม่ยอมลอกออกหรอก พอลอกทีหลังปุ๊บ
ติดเลย
มันติดขอบเนี่ยเป็นด่างๆแบบคราบกาวมันติดขอบต้องมาไล่เช็ดไล่อะไรเยอะแยะหมด เออเฮ้ยเฮ้ยแสดงคือ
มา
เนี่ยตรง กริป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แค่นี้ วิธีกันสีขี้เมาเขาบอกวิธีกันสีสไตล์ขี้เมา
โอ้โห
เดี๋ยวร้องนี่
นาจิมจังใบโดงโอน ปีนี้บ้องนี่นาจิมจังใบโดงโอน
มาร้องเพลงฟัง เร็ว
โอ้
มา เอา
เยอะเกิน
เออ
เออ ขอบคุณครับ
เออร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ เดี๋ยวออกคอนเสิร์ตเลยเดี๋ยวพาออกคอนเสิร์ตเลย
สมไรเบ ដូងបងយំសួរទៅស្រីតើមកពីអ្វីទើបថ្លៃអូនបែកបែសម្រែកបេះដូងបងយំសួរទៅស្រី
ไป ฉีดไปเลยไป ไปเก็บเสื้อผ้าเลย เดี๋ยวพาอยู่ค่ายมวยข้างๆเนี่ยเดี๋ยวพาอยู่ค่ายมวยข้างๆเนี่ย ดูทรงแล้วร้องไม่รุ่งอ่ะ ไป
ป๋า เนี่ย
เดี๋ยวปากดูปากดิ ร้องร้องเพลงเยอะเลย